ต้นฮัก
ครับ
วัน
อันนี้เข้าไปเป็นในป่าช้าเนาะพอดีเข้าไปปุ๊บเข้าไปลึกนิดนึงตอนขากลับออกมากะว่าจะกลับ
อ๋อ
ต้นฮักกล้องหายไปไหน
ออกมา เห็นผู้ชายเนาะใส่ยุคโบราณอะ
กล้องไม่ได้เอามา
อืม
มาตอนกลางวันอะ ยุคโบราณนะผมแสกๆอย่างนี้เลยผมจำหน้าได้ดี
ลุง ลุงลุงเขาไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เล่า
เขา
เห็น
แล้วเล่าไปก็
ไม่ได้บอกไว้เลย
คิดภาพหน้าตาออกเลย
เห็นเห็นเห็นขับรถออกไปเมื่อกี้นะ
อืม
มองตาเขมือเหมือนกัน
เขาไม่ได้บอกผม อืม
แล้วก็ใส่สบเออเขาเรียกว่าเรียกผ้ากระเตี๋ยวสีแดงอ่ะ
ลุงไปไหน
ใช่จงกระเบนสีแดงอ่ะ
อ๋อโจงกระเบนสีแดงเห็นไหม
แล้วก็ยืนอย่างนี้เลยนะ
คนโบราณเนาะ
ลุงไหน
อา
แล้วก็ผม
ลุงไหนอะ
แหวกกลางอ่ะนะ
ลุงคนเดิม
อ๋อ
ยืนอยู่หลังต้นไม้
เห็นเอารถเห็นขับรถออกไปเฉยเลย
ยืนอยู่หน้าต้นไม้นะฮะ
ลุงไป ซื้อของ
ผมมีซาวด้วยพี่แดง
โอ้โฮ อ้อ
เดี๋ยวรอให้กลางคืนก่อนค่อยใส่ซาวนะ
ฮะ อ๋อ โอ้โฮ
ผมก็นึกว่าเสียงรถอะไรมาวะ
ไม่มันต้อง <chuckles>
เอาอย่างไร
อ้าว
นะแล้วก็ประมาณแล้วก็รีบให้
โอ้แต่งรถกระบี้ใช่ไหมนี่นะ
ก็รีบให้แมงกะบี้กลับนะ
อา อ้าว แล้ว อะ ตอนนั้นนี่กลางวันเลยใช่ไหม
กลางวันประมาณประมาณสิบเอ็ดโมง
โอ้กลางวันเลยเนาะ โอ้สิบเอ็ดโมงนี่
กลางวันแสกๆเลยเหรอเนี่ย
กลางวันแสกๆ
นี่กลางวันแสก ๆ อะ
อือหือ
โอ้โฮ นุ่งกะเตี่ยวแดงเลยใช่ไหม
กระเตียวแดง
โอ้
โอ้อันนั้น
ใช่ไหม
อันนั้นโอ้โห
ตรงไอ้แม่กระบี้บอกว่าเจ้าป่าช้าอะไรของเขา
เออ
เมื่อก่อนเขามีเมืองโบราณมั้งแถวนั้นอ่ะ
โอ้เจ้าป่าช้าแมงกะบี้เห็นด้วยไหม?
แม่กระบี้ไม่เห็น
อืม
ต้นฮัก
ผมยัง
โอ้โฮ
เฮ้ย
ภาพติดตาอยู่เลย
โอ้กลัวมากเลย
เฮ้ย
กระบี้เราจะบอกเออ
เฮ้ย อ้วน
อ๋อ
อันนี้ถึงป่าช้าแล้ว
<chuckles>
จับว่า
กลัวมากเลยกลัวมาก
จับอ้วน
เมืองเว
โอ้ทำไม
อ๋อ
เริ่ม
เออ
รู้ก็
มา
ผีอะไร
รู้ว่าลุงอยู่นู่นนะไปตามลุงดีกว่า
คล้ายๆผีตานีใช่ไหม
อา
อ่าอยู่ตอนนั้นกำแพงเหมือนกันเจอหลายผีอยู่กำแพงอ่ะ
อากำแพงเหมือนกัน ผีตานี
ต้นฮักแกไป นั่งฟังก่อน
ก็แบบว่าขี่รถไปอย่างนี้ใช่ไหม
อา
ฟังก่อน
ไปกับแมง
เออ
ดิ
กะบี้ ไปเนี่ย
ยังไม่มัน
ก็ขี่ไปเรื่อยๆเนาะ
ถ้าไปดูบ้านต้องมันเนาะ
ตอนนั้นประมาณเวลาประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละ
ดูบ้านต้องมันแน่นอน
เหรอ
เห็นผู้หญิงยืนอยู่ข้างต้นกล้วยนะฮะ
ดูบ้านต้นฮักมันแน่นอน
อ๋อ
ที่เล่าให้ฟังนะพี่แดงนะ
อ้อ เออตั้งข้างต้นกล้วย
นั่นแหละ อ่า
อา
แมงกะบี้ก็ว่าขับเข้าไปดูดิมันใช่หรือเปล่าใช่ผีตานีไหม
อ๋อ อา
แต่ว่าการแต่งตัว
มีการไปดูใช่ผีตานีไหม
อาใช่สิ สงสัยไง
การแต่งตัวมันไม่ใช่
อ๋อมันไม่ใช่ตานี
นางตานีนะแต่ว่าใส่เสื้อธรรมดาใส่เสื้อสีดำกางเกง
อ๋อ
จำได้ดีกางเกงยีน
แสดงแสดงว่าเขายืนอยู่ข้าง ๆ ใช่ไหม
ใช่ยืนแบบนี้เลย
อ๋อ ยืนข้างๆต้นกล้วย
ยืน ใช่
โอ้
แล้วผมยาวสวยเลยนะ
โอ้ สวยด้วยนะโอ้โฮ
สวย
นี่แหละนี่แหละเออ
เข้าไปนะแต่เข้าไปปุ๊บไม่เจอ
ฮะ
เดินเข้าไปหาใกล้ๆเลยขี่เข้าไปหาไหนไหนไหนก็หา
อา อ้าวแถ แถวนั้นบริเวณแถวนั้นนี่ ราบ คือ คือโล่งอยู่
มันจะมีเถียงนาอยู่ข้างๆนะแล้วก็มีต้นกล้วยนะครับผม
อ๋อ อา
แล้วก็ อ่าพื้นก็จะ
มมันใช่ มันใช่คนแถวนั้นไหม ใช่คนหมู่บ้านแถวนั้น
ว่าจะมีใครมาตอนนั้นนะครับผม
เหรอ ดึกแล้ว ดึกหรือยัง?
ดึกนะนะดึกอยู่ประมาณห้าทุ่มเลยนะ
เขามาเอาใบตองหรือเปล่า?
เข้าไปซอหาไหนใครมีใครหรือเปล่าเนี่ยนะ
อ้าวเหรออ๋อ
จนประมาณนั้นเลยพิสูจน์กันเลย
อ๋อ เหรอ โอ้ หาขนาดนั้นเลย
เออ
อืม
เขามาเอาไปตรงแล้ว
ก็เอาไปทำขนมขนมไหมห่อมงห่อหมกไง
มีใครมาเอาใบตองผมหาตอนไหน
ใช่ไหม เหรอเออ
มองหากันอยู่
แต่ว่าบ้านแถวนั้นนี่ไม่มีไม่มีใกล้ๆใช่ไหม
หา โอ้ยห่างกันแค่หลังเดียวเอง
หมู่ ห่างกันใช่ไหม อ๋อ
ออกมาจะ
อือหือ นะ
มองกันหาข้อความอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้โห อ่า แต่ก็ไม่เห็น
ไม่เห็น
เออ
แต่สวยนะ
ถ้าถ้าถ้าเกิดถ้าเห็นเนี่ยมันไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นใช่ไหม
สวย
ใช่
เพราะว่าเขาคงไม่กล้าหรอก
ขี่มอเตอร์ไซค์
ฮะ
ผีไม่กล้า
เหรอ ไม่มาสองคนไง
มา
ไม่ เพราะไม่กลัวผี
เอาก็ไม่กลัวเขาไม่กลัว
ก็เลยผีเลยกลัวเนี่ย
อ่าเหรอ อ่า
ก็นะเนาะ
อ่า
ก็บางครั้งเนี่ยผมก็เล่นชอบเล่นพิเรนเนาะเอาอะไรได้สายสิญจน์ผูกคนตายใช่ไหมล่ะกับไม้ตะเคียนมามัดใส่กัน
อ๋อ เอาเหรอ
ใช่อะกลางคืนเนี่ยหมาหอนเพียบเลยอะ
โอ้ โอ้เหรอโอ้โหเป็นไง
ไม่ใช่คนธรรมดา
เออ คือเขาไม่กลัวอยู่แล้วไงนี่คือประเด็นหนึ่งเขาไม่กลัวอยู่แล้วไงนี่คือประเด็น
ไม่ใช่คนธรรมดา
แต่คนอื่นเขาได้ยินนะว่าเออคนที่บ้านเนาะแมงกะบี้นะไปนอนบ้านแมงกะบี้เนาะ
อืม
เขาบอกว่าผมน่ะ มีคนมาเรียกนะเดินไปท้ายบ้านอย่างเงี้ยนะ
อืม
ผมก็ คืนนั้นก็หมาหอนเพียบหมดเลยนะทั้งทั้งที่ผมนอนอยู่นะครับตอนเช้าเขาเล่าให้ฟังนะฮะ
เหรอ อ้าว เหรอ
ใช่
หมาหอนบริเวณแถวนั้นเต็มไปหมดเลย
ใช่เต็มหมดเลย
มันเดือนสิบสองไหมช่วงนั้นน่ะ
โอ้ยเดือนเดือนสองนี่แหละครับ
เดือนสองโอ้ไม่ใช่มันเลยมาแล้ว มันเลยมาแล้ว
ไม่ใช่เดือนสิบสองหรอก
อ๋อ
โอเค จบคลิป
อ่า
ครับผมครับผม
ดีกว่าเนาะ เพราะนี่เรื่องแม่ตานี
แม่แม่ตานีเนี่ย
อันนี้รวมอ่ากับ
รวมมิตรผี
กับบ้านกระบี้แมงกะบี้เลยกำแพงเพชร
อ๋อ
อ๋อโอเค
กำแพงเพชรเนาะอ่า
เจอผีเยอะที่สุดนะ
โอ้
เยอะที่สุดโอ
ตรงเนี้ย
โอ้ที่นั่นดงผีเลยเนาะอ่า
เคขอบคุณมากนะครับ พอละหลายคลิปแล้ว
อ๋อนี่ครับเนาะ นี่เรามาออกรายการนะครับโหนกระสือนะครับเนาะ
โหนกระสือ
อ๋อ
โอ้
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
โหนกระสือ
อย่างนี้ไม่ติดแดงครับ
เอาเหรอ
เนี่ย
โอ้โห
คืนนี้ไปทดลอง
ไปทดลองนะคืนนี้อ้าวมัน
ไปทดลองอีกแล้ว
ไปทดลองที่ไหนแมงกะบี้ไปทดลองที่ไหน
ต้องจัดรายการมันต้อง กลางคืนมันต้องจัดรายการนะ
ลอง
ไม่ไม่พูด
ที่ไหนมัน
อ่า
นั่นเฮียนั่นแหละต้องไปลอง
อ่าเห็นไหมต้องไปลองไงต้องไปอะ
ไม่ไปด้วยหรอก
ทำไมอ่ะ
อะไร
กลัว
เอ้า
นั่งรอเลย
เราก็อย่าวิ่งสินะอย่าวิ่งใครอย่าเป็นคนออกก่อนแค่นั้นแหละ
พี่แดงไปด้วย
พี่แดงพี่แดงพี่แดงไปด้วย
เออ โอ้ถ้าออกก่อนนะไปกันเป็นทางตามกันเป็นแถว
เดี๋ยวข้าวเหนียวใครวะเนี่ยกินข้าวเหนียวดีกว่า
เออ
ไม่ได้ถ้าผมไม่ได้เอารถห้ามวิ่งนะครับผม
โอ้โห อ่าห้ามวิ่ง
ผมมา
ไม่ผมเดินกลับนะ
เออเออเออห้ามวิ่ง
เอาใครถือกระเป๋าเข้าไปบ้านลุง
อ่า
เอฟ ซี ไปทำบุญเหรอ
นะครับคลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ